กินไว้หลายขนม ฮะ อะ อะ จกเอาคนหลานคนหลานจกเอาจกเอา
คนให้เอานั้นเอาโลดโอ้ย
เออ
จับเอากูกัน
จกเอาจกเอาจกเอา เออเอาให้มีตู้น้ำเลยคนหลานคนหลาน
จับ เออ
หมอนั่นเลย
กันนี่น้องคนนี้ก็คู่กัน
อืมเออ เอามาให้หมอน้องอีกอันหนึ่ง พอแล้วเออโอเคคนหลานครบแล้วป่ะ โอเคขอบใจด้วยขอบใจเป็นป่ะ นมมือด้วย
ขอบใจเด้
<laughs> นมมือด้วยขอบใจเด้อว่ะจิ
แห้ง จะได้ชื่อ
เด้อสบายดี กินบ่บักหล่าขนมนี่
ยานเลย
อ่า
ยานเลยยานเลย
ทายานนะ เอา ระบ้าบ่จับดอกระบ้าสิเอาขนมมาให้กินนี่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย เป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็บ่าวเตียง สิพาพี่พาน้องอ่า เข้าไปทั้งผู้แหละเพื่อนสาวน้ำผู้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็คือมีผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าแม่ฮักบ่าวเตียงนั่นแหละแม่ผู้นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้บ่าวเตียงเข้าไปถามไถ่ชีวิต ของสาวน้ำเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นยังยังขาดเหลือหยังแหน่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากทางเอ้ยบุญบรรณาปลุกเฮือนให้เพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นขาดเหลือหยังก็ทางแม่เพิ่นอยากอยากช่วยต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีช่วยเพิ่นครบทุกอย่างแล้วบ่พี่น้องเอ้ย พอหลังจากอ่าเพิ่นขึ้นเฮือนใหม่มื้อนั้นบ่เตียงก็บ่ได้ไปเนาะเพราะว่าอ่าบ่เตียง มีเวียกไปทางอื่นนั่นแหละพี่น้องมันหลายหลายทางไปโพดเนาะ หลายเวียกหลายงานไปก็เลยมาบ่ทันก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย มีแต่เอ้ยบุญเพิ่นเนาะไปผู้เดียว มื้อนี้ก็เลยสิเข้ามาหาเลาแล้วก็ไปถามไถ่เบิ่งเลาหั้นแหละแล้วก็ อ่าเบิ่งว่าชีวิตการเป็นอยู่เลานี่เลาเป็นอยู่แนวใดตอนนี้คือว่าได้ยินข่าวว่าเปิดร้านค้าร้านขายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็น่าสิดีกว่าเก่า อ่า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮือนซานเพิ่นก็อ่าพี่น้องน่าจะเห็นแล้วแหละเนาะเพอบ่เตียงก็เข้าไปถ่ายมื้อนั้นกับเอ้ยบุญก็เอาลงหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้บ่เตียงก็สิเข้าไป อ่าถือว่า ยินดีนำเลาย้อนหลังว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหลังจากมื้อนั้นก็ อ่าบ่เตียงมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เออโธ่ โอ้มีฮ้อนร้านค้าผู้ใดพี่น้องเอ้ย อืม แล้วเรียบร้อยบ้านนี้เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลงไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะ ไปสบายดีสนาม <laughs> มีห้องร้านของร้านค้าผู้วันนี้ โอ้สบายดีบ้างล่ะ สบายดีเอ้าเป็นยังอะน่ะ
บ่สำบาย
คือเศร้าๆแท้บ่สบายบ่ อืมกินยาแล้วยัง เออ โดยโดย ป้าพี่น้องเอ้ย ผู้ อ่าบ่ได้มา อาทิตย์หนึ่งเนาะผู้มีร้านค้าขายเครื่องผู้ได้พี่น้องเอ้ย สาวน้ำบ่ธรรมดาเนาะ อืม ลงทุนเบิดเท่าไหร่อันนี้
สี่แสนปลาย
สี่แสนปลายโอ้
อืมบ่มีเงินหลาย
ก็ได้หลายเติบอยู่ โอ้
ก็เงินผูกแขนแหน่แล้วก็เงินสาวบุญซื้อเครื่องมาเหลือแล้วเลาให้ไว้
อื ม โดยอ๋อกะเบิดเบิดเท่านี้ อ่า
โดย บางเทื่อเบิดเบิดแนวหนึ่งแล้วก็มีเงินพอซื้อตื่มก็ไปซื้อมา
อื
โดย
ม โดยโดยโดย อ่าก็ดีแล้วแหละพี่น้องกะ ก็พอได้ขายอยู่บ่ชนะ
ได้อยู่อ้าย
โอ้ โดย ได้ได้มือจักพันขายนี่
บางมื้อก็ เก้าสิบแปดสิบแล้วแต่
โห แปดเก้าสิบโห โอ้มันก็พอได้อยู่เนาะ
โดย โดย แต่ส่วนหลายลูกค้าสิถามหาอาหารหลายกว่า
อื
แต่น้องบ่มี ตู้แช่
ม หาอาหาร
โดย พวกปิ้งไก่อะไร
เราต้องเราต้องซื้อถ้า ถ้าสิเฮ็ดอาหารนี่ต้องมีตู้เย็นเนาะอ๋อ
โดย
ตู้แช่เครื่องพี่น้องเอ้ย
มาถามหลายคนแล้วน้องแล้วว่ายังบ่มีตู้แช่
อื มแต่ก็อยากเฮ็ดอยู่เนาะ
โดย
โอ้
ยังบ่มีตู้แช่เว้ากับลูกค้าโดย
ตู้แช่นี่ก็เอาธรรมดานี่ก็ได้ติเนาะ
ได้
อืมเครื่องสี่ห้าพันบาทนี่ห้าหกพันบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แบบ โดย
เครื่องหนึ่งตู้ตู้เย็นเนาะ อ๋อแต่ว่าเจ้าก็จะเฮ็ดอยู่เนาะแต่ว่าบ่มีตู้แช่
โดย โดย
โอ้
เพราะมาถามหลายเจ้าแหละเขามาถามหาแนวกิน
โด ย
เพราะตื่นเช้ามาดีเด็กน้อยสิแล่นมาถามแหละมีปิ้งไก่บ่หยังเขา
อ๋อพวกปิ้งไก่พวกจามจั่งซี้บ่
โดย เพราะเด็กน้อยเขาสิซื้อกินลงโรงเรียนเด้
อืม โดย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  อ่าเนาะพี่น้องเนาะ
มาพี่ลูก
อ๋อสิปลูกผักพร้อมอยู่พุ่นบ่นานอยู่พุ่นบ่
โดย โดย
โอ้ โอเคพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้มื้อนั้นก็มาบ่ทันช้ำขึ้นเฮือน <laughs> เพราะว่าไปตื่นกับอันน่ะ อ้ายก็ตื่นช่วยแน่
โดย
ตื่นมาแบบโอ้ยพอดี ยันเพิ่นเลิกแล้วแหละป่านนี้ว่ะก็เลยอ่ะมื้อใหม่สิไปยินดีนำว่ะมีแต่เอ้ยบุญบ่มาผู้เดียวบ่มื้อนี้
โดย
อ๋อโดยพี่น้องก็มาหลายอยู่บ่
หลายอยู่อ้าย
อ๋อซ้ำรุ่นอ้ายมาแต่ก่อนเพิ่นบ่
กว่า
กว่าอีกห่วย
ซาวปลายคนเลย
โอ้ เออ
<laughs>
โดยโดยสิได้มาบ่ทัน อันนี้อันเฮ็ดไผเฮ็ดอันนี้ผัวผัวน้องเองบ่เฮ็ด
ผัวเฮ็ดให้
อื
แต่บิสังกะสีนี่น้องซื้อมาเฮ็ดตูบว่าสิอยู่
ม เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นกระท่อมนะ
โดยแล้วทีนี้
อ่า
น้องว่าสิเฮ็ดออกแยกออกไปแล้วทีนี้มันบ่มีผ้าไม่เหี้ยก็เลยว่าเออเอามาเฮ็ดเป็นอยู่ตารางเอา
อ่าๆๆโดยโดย
ก็เลยแอมเอา
อ๋อ
บ่มีผ้าไม่เหี้ย
อันนี้น้องซื้อมามันสังกะสีใหม่บ่มันคืออยากเข้าขี้เมียก
<laughs> ตากฝนบ่มีหม้องเก็บ
อ๋อ แต่ว่าซื้อใหม่มาแม่นบ่
ตาก โดย
โอ้มันก็คือจะเข้าไวแท้พี่น้องเนาะ
ตากฝนตากแดดน้องวางไว้ข้างนอกเด้บ่ได้เข้าห่ม
อื ม บัดอันเครื่องของนี่เราเฮ็ดได้ใดเก็บเมื่อไว้บ่
กลางคืนก็เก็บลง
อ่า
น้องบางเทื่อก็ให้ผัวนอนอยู่หลุมน้องกับลูกนอนเทิง
อ๋อเก็บลงแล้วนอนเผาเลย
โดย
เอาบ่ได้เฮ็ดนั่นบ่ใช่บ่ได้เฮ็ดประตูปิดไว้บ่
<laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดประตู
โอ
ยังบ่มีป้ระตู
โดย โดย อืมตอนนี้เพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าพร้อม
โดย
อ่าผัวอันผัวน้องไปไสซะ
ไปหาเงินเสริม
ไปหาเงินเสริม
โดย
อ๋อ ไปหาเงินมาลงทุนนี้
<laughs> ไปหาแย่ไข่ โดยหาเงินแย่ไข่ไปแย่ไข่มดแดง
อ่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังอะน่ะ อืม
จ้าแล้วกัน เนยเอาน้องจ้า
โดยโดย อ้าวก็ไคขึ้นกว่าเก่าอยู่ดอกพี่น้องอยู่บัดนี้เนาะ
โดย
เออ
ให้น้องดีๆ
โดยโดย ถือว่ามีมีหยังก็ขายเบิดนะช่วงนี้เนาะ
โดย
อืม โดย ก็แต่ว่ามันมีก็พอได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ย อื
มามาแม่แบ่งครึ่งมา
ม
มามาแม่แบ่งครึ่งให้ มาแม่แบ่งครึ่ง อ่ะ
มีแต่ลูกได้กินนำบ่
ลูกกินน้ำก็พอซื้อให้ต่างหาก
อ๋อพ่อซื้อให้
โดย <laughs> เงินขายต่างหาก
<laughs> โอ
เงินหากิ้นต่างหาก
โอ
แยกกระเป๋ากัน
้ อ๋อพ่อซื้อให้กินบ่นี่ล่ะ
โดย
อ๋อพ่อบ่ซื้อให้กินก็บ่ได้กินแล้วซะนี่แม่ตัวบ่ให้กิน
<laughs>
อาโธ่ <laughs> กินมื้อกินตัวกินเบิดมื้อเท่าไหร่ ฮะ กินเบิดมื้อจักพัน
ห้าพันสองคนเลยน้อง
อื ม เอาเจ้าจะกินหยังมื้อนี้เอาเราว่าสิเลี้ยงเอาไปเอามาเด้อ ไปทุดมาเอา
<laughs>
อีหล่าจะกินหยังไปเอามาดูล่ะ จับมาโลดเราว่าสิเราว่าสิซื้อให้กินเราว่าสิซื้อน้ำแม่ตัวนี้แหละให้กินเออเอามา ดึงมาเบิดน่ะ เอามาโลด เออปลดมาโลด เดี๋ยวสิกินหลายปานใด
มือหนึ่งก็ห้าพันมือละห้าพัน
อืมปลดมาโลดเอาตัวปลดมาโลดฮะ
อ่ะมีตัดตัดหลุดหลุดอ่ะ
อืม
พ่อก็ไปหาเงินมาเสริมแนวนี้แหละ
อืม อื
ลูกอยากกินก็ซื้อต่างหาก
ม อ่าโดย
เลย
เอาเอามาอีกนมนะเอาบ่ตัวเอาบ่นม
<laughs>
ฮะ ฮะจังสิเมาให้ตัวกินเบิ่ง
เอาอ่ะ
หึเอาไหมนมน่ะไปเอามาไปล่ะไป
กินหยัง เอาอ่ะ
นมบ่เอาบ่อยากกินนมบ่
อืม
อืมเอาได้เอาได้อีกถ้าเจ้าอยากนะขนมนะ อันใดอีกล่ะ
อย่างเดียว
อยากกินอย่างเดียวนะ อ๋ออันใดอีกเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูมีอันใดอีก
<laughs>
เอามาเอามาเอามา เจ้าอยากตัวใด ฮะเออเอามาเอามาเบิดน่ะ เอามาเบิดถุงน่ะ ตัดมาโลด อืม โอเค อ่าอันใดอีกเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก เออเออตัดมา
กินหลาย
เออ <laughs> เอามานับเบิ้งบัดนี้ มานับเบิ้ง มันมันมันเท่าไหร่ละฮะเป็นเท่าไหร่ละ ไล่เบิ่งดูฮะ
<laughs> ตัวนี้น้องไข่ห่อห้าร้อยตัวนี้
อืมมันมีจักหอฮะนับเบิ่งดูฮะ
น้องก็ประจัก
อ่าเอ้าบ่จักได้สิได้ขายแท้นอนล่ะ นับเบิ่งนับเบิ่งนับเบิ่งสิซื้อให้อีหล่ากิน อืมช่วยอุดหนุนเราก่อนพี่น้องเนาะ เออ เออ
สอง สามเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เก้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดพัน
สิบเอ็ดพันเอ้า
เลย
อ่าๆเอานับตัวนั้นอีก
สิบเอ็ดอืมสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอันอันละสองพัน
อันนั้นอันเท่าไหร่น่ะ สองพัน
เป็นสองห้า
สองห้าอ่าตัวนี้
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบพอดี
สามสิบพอดีพันสามสิบพัน อ่าเอามาอีกละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปแจกให้หมู่กินน้ำนี่ ผู้ทรงนะทรงนะทรงเขียวๆนะ เขียวๆชุดผู้ปุ๊บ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 โอ้ตัดมาโลด
ตัวเขียวพูดลูก
อืมโอเค เฮ็ดเบิดเลยห่านแม่ตัวบัดเอา
<laughs>
เอามา เออนับเบิ่งเท่าไรบัด ก็ได้สามสิบพัน
มาใหม่นะมา
อืม
สอง สองสี่หก เจ็ด ได้ก็เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด สิบเก้าพันจ้ะ
สิบเก้าพันพอดีเป็น
โดย
สี่สิบเก้าเนาะ
โดย
โอ้มาบัดนี้อีละ ไปเดี๋ยวจะไปให้เด็กน้อยกินก่อน เบิ่งไปแจกกันก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ กินไว้หลายขนม ฮะ อะ อะ จกเอาคนละอันคนละอันจกเอาจกเอา
คนให้เอานั้นเอาโลก
เออ
จับเอากูกัน
จกเอาจกเอาจกเอา เออเอา
จับ
ให้ไปตู้น้ำเลยคนละอันคนละอัน
เออ
หมอนั่นเลย
กันนี่น้องคนนี้ก็
อืมเออ เอามาให้หมอน้องอีกอันหนึ่ง พอแล้วเออโอเคคนละอันครบแล้วป่ะ โอเคขอบใจด้วยขอบใจเป็นป่ะ นมมือด้วย
เขาดีเด้
<laughs> นมมือด้วยขอบใจเด้อว่ะจิ
แห้ง
<laughs> เลย มาเอาขนมช่วยชาวนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปให้เด็กน้อยแถวนี้แหละ <laughs> สบายดี กินบ่บักหล่าขนมนี่
ยานเลย
อ่า
ยานเลยยานเลย
พยานนะ
เบิ้ล
เอา ระบ้าบ่จับดอกระบ้าสิเอาขนมมาให้กินนี่
เต้ขนมทำเอ้ยขนม
เอาบักหล่ามันยังกินข้าวกับยังอ่ะนะ
กินข้าวหุง
อ่าข้าวหุงกับยังอ่ะนะ
หุงใช้อันนั้น อย่างน้ำเพิงเดือนหา
น้ำตาล
อืม
แม่เฒ่านั้นหุงชวนกิน
โดยเอาขนมนี่บักหล่า
เห็นไหมก็
อ่าดูว่าเมาช่วยชาวน้ำเพิ่นอ่ะ อืมเอาเอาเบิดนั่นแหละไปแบ่งกันเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดยโดย กินข้าวบ่ อืมได้นี่แนวกินกับพี่น้องนี่เนาะ
แนวกินกะเบิ้ง
โพดโพ อืม
ยุ่นอ่างเด้อ
ท้องเจ้าท้องช่ำบ่น่ะ อืมจักเดือนอะไรเอ้ย
เข้าบัดคลองเดือนนี้แหละ
เป็ด
อื
เป็ดหรือเก่าอ่ะ
ม โดยโดย
ไอ้จะกินขอบใจแม่ไข่นะให้ไข่
โด ยอ้าวแต่ใกล้สิใกล้จะออกแล้วนี่เนาะ
โดย
เออเอ็ดไหม้
โอ ป้าเซลเซลอยู่
อ่ะปันเงาโอ้ยวันนี้นะ
อืมโดยโดย
ลูกหลานกะ
เอาเอาเอาโดย กินกินกิน <laughs> อืม <laughs> พี่น้องเอ้ย เรายังบ่หลายเนาะ ยังลงทุนยังบ่หลาย อืม เอากินบัดนี้แซ่บใบละ อ้าโธ่ บัดอันนั้นได้สารมีขายห่อเท่าไรสารเนาะ
มีไข่เฮาพันห้า
อืมเอามาไล่เบิ่งดูฮะ สิเอาให้เอาซื้อให้เด็กเด็กน้อยแถวนี้ต้มกินนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ อืมห่อพันห้า โดยโดย อืมนี่พี่น้อง สองห่อนี่สามพันกีบหรือว่าประมาณสิบบาทเนาะสองห่อ อ่า
สามสิบ
สามสิบบ่ อ๋อ
ยังเหลืออีกสิบ
เบิ่งให้ อ่านับมาอีกนับมาเบิดนั่นแหละเอามันเบิดนั่นแหละ สามสิบ สามสิบสาม
สิบหก
สามสิบหก
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
โดย
สี่สิบห้าตัวนั้นตัวนั้นสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
อ๋อเก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบสี่
เออ
โอ้ พอดีพี่น้องเลย เก้าสิบปลายพัน
โดย
เอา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 ไปแจกเด็กน้อยมัน <laughs> โอ้เอาไว้ให้อีหล่า อ่ากินจักสักสิบห่อฮะอ่าแล้วก็ แล้วก็ไปให้อ่าเด็กน้อยแถวนี้แหละพอได้เพิ่นได้ต้มกินเด้อเอาเอาให้รถคนละห้าห่อห้าสิบห่อให้อีหล่า
เอาเลยเอา
อืม แม่เบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เมาของเราจนเบิด <laughs> นะอ่าไปแจกพุ่นละพุ่นละห่อพุ่นละห่อพุ่นละห่อ เพราะเพิ่นได้ต้มกินเนาะ อืมเอาอีหล่าเออ นบมือในอีหล่าเอาของน้ำผู้ใหญ่นะเออนบมือน้ำเด้อนบมือนบมือแหละเออ ให้มีตู้น้ำแน่ เออ โดย
ไร้ข่าว
เออ
หมดได้ค่ะ
ให้มีเท่าเพิ่นแน่เออ เอาโดยแล้วก็เพิ่นอีกโดยก็เห็นเพิ่นกินแต่ข้าวเจ้าอันนั้นก็ได้ กินข้าวเจ้ากินข้าวหุงซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่มีข้าวแนวกินเนาะ อืม โอ้เอา
โอ้ยขอบใจเฮ้ย
เออโดยโดยโดย เอายายให้เบิดนั่นแหละคนละสองอันคนละสองอันฮะ เออ เอา ให้เบิดกล้องอะไรเบิดอะไรชาวน้ำเว้ย
พอดีเลย
เออเบิดเลยเออเอา ยกเบิดกล้องเลย พอได้ต้มกินเนาะ โดยโดยไปบ้านนี้บักหำมันตามมาเลย ตากแดด เบิดแล้วขนมแม่เจ้าพาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โดย
อ๋อได้หยังกินซะน้ำ
กินแกงหน่อไม้
อ๋อแกงหน่อไม้ไผไปหาเจ้าบ่ไปหา
หาหน่อไม้โดย โดย
โอ้เอ้ามีเวลาไปหาบ่ซะ
เปลี่ยนกับผัว
อ๋อเวลาน้องไปหาก็ให้ผัวเฝ้าเนาะ
ให้ผัวเฝ้าฮ้าน โดย
อ๋อ
ถ้าถ้าน้องไปก็ให้ผัวเฝ้า ถ้าผัวอยู่ก็
โด
น้องไป
ยโดย
แบบนี้แหละ น้องอยู่ฮ้านผัวก็ไปหาเงินเสริม
อืม อืมโดยโดยอาช่วยกันเนาะดีแล้วดีแล้วดีแล้วพี่น้องเอ้ยคืออันนี้ก็อ่าทางผู้ใหญ่หรือหรือทางเอื้อยบุญเพิ่นบอกแล้วบ่ว่าว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นช่วยตอนนี้บ่ช่วยแต่เรือนน่ะบ่ทางเจ้า
โดย โดย เรายังบ่ทันได้เว้าพี่ช่าง
ยังทันได้เว้าหยังบ่
โดยเราแค่
อื
มื้อมื้อซืนนั้นเราก็มาเบิ่งเรือน
ม โดย
โดยเราว่ามาเบิ่ง
เพราะว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาถามหั้นนะว่า
อัปเดตเรื่องเรือน โดย
ถ้าสมมุติว่าอันห้องน้ำห้องในเจ้าก็ทันได้มีเนาะ
ยัง
เพิ่นอยากเฮ็ดอ่าห้องน้ำห้องในให้ถ้าว่าผู้ใหญ่ทางนั้นเพิ่นเพิ่นย้าช่วยแล้วหั้นนะ
โดย โดย
อ่าแต่เพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าว่าหยังเนาะ
โดยยังบ่ทันได้เว้าหยัง
โด ยโดยโดย
เพราะมื้อซืนนั้นเราก็มาอัปเดตเรื่องเรือนขึ้นเรือนใหม่
อืมโดยแต่ลงทุนนี่ก็เป็นเงินน้องเองบ่ผู้นั้นให้ผู้นี้ให้แม่นบ่
โดยเงินผูกแขนนั่นแหละอ้าย
อ๋อเงินผูกแขน
โดยเงินผูกแขนเงินเก็บแน่นั่นล่ะ
<laughs> อาโดย
เพราะน้องก็ความฝันน้องอยากขายเครื่องตั้งโดนแล้วตั้งแต่เราแล้วเลย
แต่โดนแล้วเป็นจริงแล้วบ่บัดนี้
เป็นจริงแล้ว
อาโดยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โดยความฝันน้องเพิ่นก็เป็นจริงแล้ว
โดย
โดยอ่าบัดนี้อ่าอันอ้ายสิเอาเงินให้อันซื้อเครื่องหั้นแหละเด้อ
โดย
ซื้อเครื่องเมื่อกี้นี่มันเก้าสิบปลายพันอ้ายก็สิเอาให้แสนหนึ่งเลย
โดยขอบใจเด้ อขอบใจเด้ออ้าย
โดยกับอันนี้ก็อ่าอ้ายอันผูกแขนหรือว่าช่วยช่วยน้องหั้นแหละอ้ายมาบ่ทันมื้อขึ้นเรือนนั่นเด้อแสนหนึ่ง
โดย โดยขอบใจอ้าย
เด้อเอ้าแล้วก็เอาไว้ไปลงทุน
โดย
อันซื้อเครื่องซื้อของเข้าร้านน้องหั้นแหละ
โดย <laughs>
<laughs> จั่งใดก็สู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดย
ดีใจนำแหละได้กลับขึ้นมาคือเก่าเนาะ
โดย
สำหรับว่าปู้
ซ้ำตกเขตแล้วขึ้นใหม่
ตกแล้วก็ตกแล้วขึ้นมาใหม่อีก
โดย
<laughs> หากก็ได้นอนเรือนได้สองสามเดือนไฟเพิ่นไหม้พี่น้องเอ้ย
โดย
คิดอยู่บ่ตะกี้ว่าสิได้กลับมาอีก
บ่ได้คิดแล้วแต่บิด
เบิดแล้วความหวังเนาะอ๋อ
โดยแต่บิดความหวังล่มจมเลยคือแบบบอกคิดหยังบ่ออกแบบมืดตึ๊บหมด
อื ม
หมดเลย
โดยโดยโดย
ก็บ่คิดว่าสิได้กลับมาคือเก่า
อา
รอบนี้ก็แบบความหวังก็ได้
เอาเออเบิ่งแยงให้ดีเด้อบัดนี้ก็อ่ามีแต่ว่าระวังพื้นไฟหั้นนะย้านมันปลิวมันหยังมาใส่ก็
โดย โดย โดย
แฮ่งคักแล้วบัดนี้ข้าวต้มขนมไหม้เบิดแล้วบ่แฮ่งแล้ว
<laughs>
อ่ามีบทเรียนแหละเนาะเราก็ระมัดระวังเอาบัดนี้
โดย โดย
เออ
เครื่องของนี่น้องก็ย่างไปตลาดซื้อถ้า
อืมย่างไปตลาด
โดยย่าง
ย่างไปอยู่ไสน่ะ
บ้านตูม
ป๋อย่างไปซื้อเอาบ่นี่น่ะ
โดย
ป๋อ
ถ้าบ่มีตลาดน้องก็ย่างไปถนนใหญ่
อ
ทางที่อ้ายขับรถมานั่นล่ะ
ืม
ย่างไป
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยป๊า
บ่มีรถเด้ซะ
เนาะ
โดยบ่มีรถไปก็ย่างไป
ลำบากอยู่ใดพี่น้องเอ้ย
ก็ปรึกษาแฟนว่าเออคอยหาไปแนวนี้แหละว่ะ
อือๆๆๆๆ แม่นๆๆ
ถ้าบ่หาก็บ่ได้ว่ะ
อื
ก็หา
ม
ซอยกันหาว่ะ
โดยอ้าวดีแล้วซะน้องเอ้ยเดี๋ยวอ่ากลับมาชีวิตเนาะ
โดย โดย
กลับมาอั่นดีขึ้นอีกรอบ
โดย
ดีใจนำอ้ายก็ได้เออโดยโดยโดย
<laughs>
อ้าวมื้อนี้อ้ายเมือก่อนเด้อซะเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อขอให้เดินทางปลอดภัยเด้ออ้ายเด้อ
โดยมาเยี่ยมมายามเบิ่งก็มาถามข่าวถามคราวนั่นแหละ โดย
เฮ็ดหยังขอให้รุ่งเรืองกว่าเก่าเด้
โดยสาธุเนาะไอ้ล่ะละบ่าวกลับก่อนมาไวๆมาบ๊ายบายก่อน
อสาธุ สบายดีอ้ายกันไว้ไว้
บ๊ายบายก่อนไว้มาพี่มาพี่อืมมานั่งพี่มานั่งพี่มื้อหน้าบ่ซื้อขนมให้กินได้นี่ <laughs> เอออืมละบ่าวกลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
บ๊ายบายอ้ายไว้ลูกไว้
เอ้อบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้พี่น้องเอ้ยกินหลายเด้อกินหลายบ่บ่ได้ปานใดเด้อน่ะเพราะว่ามัน
ไม่สำบาย
กินหลายก็ไขขนมน่ะมันแม่นแม่นเออ
ยังเป็นหวัดอยู่ ผู้นี้สิบ่ค่อยให้กิน
เออเพราะว่าคำกินกับพวกนั้นมันบ่หวานปานใดนะใครอยู่
โดย
ตัวหวานๆช็อกโกแลตน่ะอันตราย
ถ้า ถ้าเอื้อยกินนี่สิไล่ให้ไปกินไกลๆ
<laughs> อื มโดย
เพราะน้องเห็นแล้วอยากกิน
ปากมุมปากเมาอ้าวละบ่าวกลับก่อนเด้อโดยโดยโดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเลยเนาะผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นเงินของแม่น้อยอันนี้ก็เพิ่นได้ให้บ่เตียงไว้เป็นค่าน้ำเมือกน้ำมันเนาะแต่พอดีบ่เตียงก็อ่าซอยน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยซอยอุดหนุนน้องเพิ่นนำเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดร้านค้าร้านขายแล้วก็อ่าแต่ว่ายังบ่ได้มีหยังดอกบ่มีทุนพี่น้องเอ้ยลงมาย่อมมาแย่มแต่ก็พอได้ขายพอได้ให้ลูกให้เต้ากินนะพี่น้องเอ้ยใครกลัวบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะใครกลัวอยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ยก็บ่เตียงก็ได้สนับสนุนได้ซอยซื้อน้ำลาวซื้อมีซื้อหรือว่ามาม่าหั้นแหละซื้อข้าวต้มขนมแจกเด็กน้อยแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอุดหนุนเพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่ค้าใหม่เนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเฮือนซานลานแป้นแล้วก็บ่เตียงอาจจะบ่ขึ้นเบิ่งเนาะเพราะว่า บ่เตียงเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วรอบก่อนแล้วก็ช่องเอ้ยบุญมานาก็ลงหลายรอบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็บ่เตียงแค่อยากมาถามข่าวๆเบิ่งว่าเพิ่นหยุดช่วยแล้วบ่หรือจั่งใดผู้ใหญ่ทางเอ้ยบุญมานาเนาะเรายังบ่รู้คำตอบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเอ้ยบุญเพิ่นก็บ่บ่บ่ทันได้บอกมาเนาะอ่ะเดี๋ยวจั่งใดก็บ่เตียงสิสอบถามอ่าทางเอ้ยบุญเพิ่นต่อพี่น้องเอ้ยสิเอาจั่งใดก็เดี๋ยวจั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับบ่เตียงทั้งหลายเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่เตียงเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่เตียงเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ